แมพมันดูไกลมาก ใช่ค่ะ แมพมันดูแบบไกลมากเลย เสียวตกมากเลยอะทุกคนตายขึ้นมานี่น้ำตาไหลเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เรามี FC นำร่อง <laughs> แล้วก็แบบตัดไปเรื่อยๆนะคะ เกือบตก คือพี่ริต้าจะบอกแมพมันไกลมากเลยอะแล้วคือแบบว่าถ้าพี่ต้าพูดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะ มันจะแบบว่าสูญเสียสมาธินิดนึงนะ อันนี้เหมือนยากันยุงเลยทุกคน ทุกคนคิดเหมือนกันไหม <laughs> พูดเสียเลย ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท <laughs> โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วกับเกม Roblox นั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็ FC ที่น่ารักเหมือนเดิมนะคะ กับแมปที่มีชื่อว่า Valentine Tower นะคะ ซึ่งมีคนขอพี่ริต้ามาเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งพี่ริต้าเนี่ยจริงๆแล้วมี plan ที่จะทำแมปเนี้ยในวันวาเลนไทน์นะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ 14 กุมภาพันธ์ใช่ไหมซึ่งตอนนี้คือมันผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว แต่ว่าพี่ริต้าเพิ่งมาทำเพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะคะพี่ต้าติดโควิดนะ คือตอนนั้นพี่ต้าเลยไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเรียกว่าเป็นการสุขสันต์วันวาเลนไทน์ย้อนหลังละกันเนาะให้กับน้องๆนะคะ ก็เป็นความรักที่พี่ลิต้ามีให้กับน้องๆนั่นเองโอ้โห โอเค ไปค่ะทุกคนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าแมปนี้นะ จะเป็นยังไงไปกันเลยเราหนี FC กันดีกว่า แบบนี้ไม่มีไอ้นี่เหรอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทางขึ้นมันขึ้นตรงไหนอ๋อ ขึ้นตรงนั้นขึ้นตรงนั้นแหละ โอเค เหมือนแบบนี้จะไม่มีสปริงนะคะ you here โอเค ใช่ค่ะ เราอยู่ตรงนั้นแหละ แมปหอคอยนะคะ เป็นแมปที่มีคนขอพี่ริต้ามาเยอะมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่า FC ของช่องพี่ริต้าชอบแมปหอคอยมากเลยนะอุ้ยทุกคนเป็นดอกไม้นะคะ ดอกไม้พี่ต้าก็อยากรู้นะว่าแบบแบบแมปนี้มันมีอะไรดีทำไมถึงแบบขอกันมาเยอะจังเลยอะไรเงี้ย แต่ว่า แมปมันดูไกลมาก ใช่ค่ะ แมปมันดูแบบไกลมากเลยนะคะ แล้วเมื่อกี้เราก็ตกตรงเมื่อกี้มั้งนะคะ แต่เราก็ขึ้นมาได้ แมปนี้เหมือนจะไม่มี checkpoint หรือเปล่า หรืออาจจะมีแบบข้างบนไหม อาจจะยังไม่ถึง checkpoint นะคะ ก็พยายามอย่าตกแล้วกันเนาะ เพราะแมปมันไกลมากทุกคน เราว่าต้องให้ FC นำร่องไปก่อนแล้วแหละแฮ่ๆ อู้ แต่พี่ต้าว่าแมปสวยนะ มี FC นำร่องเราก็อุ่นใจค่ะ FC นี่ถ้าพี่ต้าสังเกตนะ จะพยายามตามหลังพี่ลิต้าตลอดเลยนะ ทางที่น้องๆ FC สามารถไปก่อนได้นะคะ แต่ว่าน้องๆก็มักจะรอพี่ต้าตลอดเว้ยนี่คือกล่องของขวัญ ความวาเลนไทน์มุงมิงฟุ้งฟริงอ่ะ ริต้าจะไม่ตกแล้วนะคะเพราะว่าถ้าเกิดตกอีกคราวนี้ก็ลำบากแล้วนะคะชีวิตนะอุ้ยความหัวใจโปรยปลาย เสียวตกมากเลยอ่ะทุกคนโอเค แล้วไปไหนต่อ อึ๊บโอเคค่ะขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว อุ้ยอันนี้มันเหมือนมันเด้งเด้งอ๋อมันไม่เด้งค่ะเราคิดไปเองนะขึ้นบันได เดี๋ยวตกนะเนี่ย You're here มันมี checkpoint ไหมอ่ะอย่าบอกนะไม่มีอ่ะตายขึ้นมานี่น้ำตาไหลเลยนะคะแต่ไม่เป็นไรค่ะเรามี FC น้ำร่อง <laughs> แล้วก็แบบตัดไปเรื่อยๆนะคะทุกคนคิดว่าพี่ริต้าจะขึ้นถึงไหมเนี่ย คือ เกือบตก คือพี่ริต้าจะบอกแบบมันไกลมากเลยอ่ะแล้วคือแบบว่าถ้าพี่ริต้าพูดไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะมันจะ แบบว่าสูญเสียสมาธินิดนึงนะอันนี้เหมือนยากันยุงเลยทุกคนทุกคนคิดเหมือนกันไหม <laughs> พูดเสียเลยอันนี้คือกล่องอะไรไม่รู้อะทุกคนแต่ว่าสวยมากเลยแล้วทุกคนมาแบบข้างล่างแล้วคือแบบว่าเนี่ยทุกคนเห็นมีความแบบเป็นหัวใจใช่ไหมเหมือนเป็นแบบสติกเกอร์หัวใจโปรยปลายวิ พี่ต้าไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยอ่ะ พี่ต้าต้องตกแน่ๆเลยอ่ะเราจะไปกันได้ยังไงไปกันแล้วอันนี้มีความเรืองแสงแบบนี้ก็ดูจะไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ว่ามันมีความท้าทายเพราะมันไม่มีสปริงอ่ะทุกคนก็พอตกขึ้นมาก็ร้องไห้น้ำตาไหลและไม่มี checkpoint ด้วย ให้ FC น้ำร่องต่ออันนี้คือจะต้องกะระยะการกระโดดให้ดีนะฮะ ไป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 กระโดดโอเค อ้ายเสียวตกมองไม่ค่อยเห็นแล้วด้วยอ่ะโห ทุกคนอะไรที่เป็นการแบบกระโดดอย่างเงี้ยคือมันแบบ ไม่ถนัดเลยอุ้ยแต่เราก็ขึ้นมาได้ไปไป FC น้ำร่องอุ้ยทุกคนเห็นน้องเขาสไลด์ไหมสไลด์หนอนไปแล้วอ่ะไปไปไปไม่เป็นไรปรื้ออ้าวติด สงสัยติดไขมันค่ะทุกคน <laughs> สงสัยกินหมูสามชั้นเยอะเกินไปนะฮะไปไปไปเอ้ย เสียวตก ขาสั่นยิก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 แล้วนะ โอเคบอกลองหน ไปไงกันต่อ ใครก็ได้น้ำร่อง น้ำร่องตกก่อน <laughs> ฮ่าฮ่าอันนี้มี อมยิ้มเหรอ อ๋ออมยิ้ม ดอกไม้อีกแล้วความดอกไม้กุบกิบโอ้ อันนี้อีกแล้วทุกคนไม่เป็นไรเราจะไปพร้อมกันกับน้องไอ้ดาโอ้ โอเคโอเคโอเคอ๋อเราจะต้องรอก่อน ทุกคนอย่าเบียดโอ้มันเบียดกันไม่ได้นี่หว่า ไปแล้ว <laughs> ขาสั่นมือสั่นแล้วเนาะเสียวตกก็ไม่รู้ว่าข้างบนอีกไกลไหมเราไม่อยากมองขึ้นไปค่ะเพราะว่ามองขึ้นไปแล้วจะรู้สึกท้อใจเพราะมันน่าจะอีกไกลแน่นอนโอเคมีความแบบคิวปิดนะคะทุกคน อันนี้ก็คือรอนะคะรอ ใบพัดเหรอนี่น้องไอด้าสวยมากเลยอะแต่งตัวสวยมากเลย แต่งตัวคล้ายโทมัสเลยแฮะ โดดไปบ้านเสือ เฮ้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 อ้าวเฮ้ยกลับมารับก่อน กลับมารับก่อน ไปไงอะ รุ่นแท้อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อต้องรออีกเหรอไหนไปด้วยจี เดี๋ยวอุ้ยมีน้องตกด้วยอะทุกคนอุ้ยทำไมน้องเขาถึงตกอะ กระโดดไปไม่ได้อะ เฮ้ยตกกันหมดเลยอะ เกิดอะไรขึ้นอะทุกคน What happened แล้วขนาดน้องเขายังตกแล้วเราจะไปได้ไหม เฮ้ย เราเป็นคนเดียวที่ไม่ตกขอรอ FC ก่อนนะทุกคนเพราะว่าพี่ต้าไม่สามารถไปได้คนเดียวได้จริงๆต้องรอ FC นะคะพี่ต้าเป็นคนเดียวที่ไม่ตกตกใจงงเนี่ยมีน้องคนหนึ่งมาแล้วน้องโมเมอะโมมีน้องมม น้องอะไรไม่รู้พี่ต้ารอดมาได้ไงแล้วน้องเขาตกกันได้ยังไงงงมากเลยอะไรอ่ะเดี๋ยวอันนี้คือไปไหนอ่ะแล้วเราจะตกไหมอ่ะทุกคนจะเสี่ยงไหม ตกใจ ทำไมจะ เป็นโอ้โหหัวสั่นหัวคอนหัวสั่นหัวคอน มันไม่มี checkpoint ให้จริงๆหรอหรือว่าตรงนี้มัน checkpoint ให้นี่ก็ไม่รู้นะคะ อันนี้มีความสั่นยิกยิกยิกด้วยอ่ะเฮ้ย พี่ต้าไม่ตกนะเป็นไปได้ไงเนี่ยพี่ต้ายังงงตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะโอเคไป น้องไปก่อนเลยอ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรมากค่ะความเร็วช้าๆ โอเคได้อยู่ค่ะได้อยู่ หัวใจเหมือนเดิมหัวใจเหมือนเดิม กลับมาที่ basic อีกครั้ง ไอด้ากลับมาแล้วนะคะหลังจากที่เขาตกไปนะ ลุ้นที่สุดอันนี้คือลงไปไหนอะเฮ้ย น้องฮัลโหลไอด้า สงสัยง่วงนอนนะคะลงไปนอน เฮ้ยมันเคลื่อนไหวได้เราตกใจอะทำไมมันไกลจังเลยอะโอ้เมื่อไหร่จะถึงเฮ้อเสียวตกอะเราจะไม่ตกค่ะทุกคน ไม่ตกนะ ลุ้น ไปอันนี้ไปไงก็ไม่รู้นะคะ โอเคอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อเราไปทางนี้ก็ได้นี่นะ ใช่โอเคตอนนี้นะคะพี่ริต้ากับ FC นะคะ กำลังไปได้สวยเลยอ่ะ เลยนะนี่มันจะมีแบบรูให้กระโดดอยู่โอเค มีบล็อกล่องหงบล็อกล่องหงก็มา ล่องหนค่ะ ถึงหรือยังไม่ถึงก็ใกล้แล้วแหละค่ะทุกคนน่าจะใกล้ถึงแล้วนะอย่าเอาอะไรที่พิสดารมาแล้วกันทุกคนจังหวะเนี้ยกลัวมากเลยพวกบล็อกล่องหนใดๆแล้วพี่ลิต้าไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยพอดีแบบว่าใสๆเสียวตกอ่ะเค เฮ้ยพี่ลิต้าไม่ตกอ่ะเป็นไปได้ไงอ่ะทุกคนเรามันโหดจริงๆเลยนะคะเคปีนขึ้นไป ใกล้ถึงหรือยังเดี๋ยวนะน่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะ อ้าวน้องๆไปไม่รอเลย อ๋อนี่น้องโทมัสกลับมาแล้วกลับมารอ เย้ อ้าว น้องเขาตกกันได้ไงอะนี่ไงมาแล้ว เรารอหัวใจดวงนั้นนะคะอุ้ย แถมตรงป้ายตรงนั้นเขาบอกว่า wait for the perfect thing ด้วยนะคะใช่ไหม timing wait for the perfect timing รอในเวลาที่เหมาะสมนะคะ มันลื่นนะเฮ้ย รีบกระโดดก่อน <laughs> กำลังจะไปสวยๆกำลังโรแมนติกเลยนะคะทุกคน รอในเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ร่วงนะ เสียวตกจังเลย โอ้ god เราตก ทุกคนค่ะ คือตอนแรกเราไปฝั่งนู้นแล้วเราก็ร่วง ร่วงได้ไงก็ไม่รู้อะทุกคนตรงบันไดสีๆนั้นเราเลยมาอีกฝั่งหนึ่งแทนนะคะ คือฝั่งเนี้ยอุปสรรคคือความเล็กทุกคน คือมันเล็กมากเลยอะ โอเค แต่ไปได้ เอ๊ะ สบาย มันน่าจะแบบไปได้เหมือนกันเนาะ แค่คนละทางกัน โอเค บันไดสู่ประตูวิวาห์หรือเปล่า อุ๊ย เขาบอกว่าใครที่มาเล่นแบบนี้แล้วจะสมหวังนะคะ Valentine Tower นี่ไง เราใกล้เอายังใกล้แหละ ใกล้แหละ <laughs> มูเตลูนะคะทุกคนแบบนี้ เฮ้ย ข้างล่างมันสวยมากเลยทุกคน ทุกคนเห็นไหม แบบข้างล่างสวยมาก สุดปังอะ คิวปิดอยู่ที่ไหน เฮ้ย เราขึ้นมาได้แล้ว Thanks for playing นะคะทุกคน คนที่ขึ้นมาได้นะคะ ก็มีน้องโทมัส น้องไอด้า น้องวีต้า น้อง MOME นี่อ่านว่าอะไร โมเมเหรอ ถึงแล้วเย่ก็นี่นะคะ คือชมหน้าผู้ชนะนะคะ ก็มีทั้งหมด 5 คนนะคะ ก็มีน้องโทมัส น้อง โมเม น้องไอด้า น้องวีต้านะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก IG กับเพจพี่ริต้าด้วยนะคะ IG rita_kitcat แล้วก็เพจ Facebook ของพี่ริต้านะคะ rita kitcat นั่นเอง เพื่อจะได้ติดตามข่าวสารนะคะ เวลาพี่ริต้าเล่นแมปอะไรพี่ริต้าก็จะลงไว้นะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย